อีพีสรมมจักรกับปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังพระกวาอาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิขเทเยตันตาลโคพระกวาปัญจวัคคิเยภิกขุอมันเตสศเอวเมภิกขเวอันตาปับอาชิเตนานาเซวิตติปตาภา โยชัยยัง kami sukamasukan likanu yo, yo ko ino kamu potusaniko analiyo anatasan hito โยช a ยยัง ata k r i m a t a nu yo ko tungko a n i l y o n a l o anatasan hito ette pikwe upo ante a n u pagkama ansima patibada t a t a k t e na p i s a m p u t JANGKU KALANI YA NAKALANI UPAH SAMA YA ABIN YA YA SAMPUH TAI YA NA ya tate. ANTAMA JASA ABI KOWE MATSIMA PATI PATA TATA KETENA ABI SAMPUH TA JANGKU KALANI YA NAKALANI UPAH SAMA YA ABIN YA YA SAMPUH TAI ya NA AYAM ya mewaliyo ATTANG KIKU MAKUO Sei yati tang samma titi semma sangkapo samma wayamu semma kawan kamanto semma siwo samma wayamu semma seti semma semma hati ayangko sapi kowema cima peti patah-patah kekaina api sambut ha cangkuk kara niyana kara ni upa samma ya api ยนิส yani so, ังวัตตาเตอินทังโคปนภิกขเวนุคังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามารังปิฏุคังโสกปริเดวะทุกขโมทนาสุปายาสาปิทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโหดิโคปิเยหิวิปโยโคปิโคยัมบิดสังนราพันติตัมปิทุกขัง สังขิตตนาปัญจุปทานาคันธาดุค่ะอินทังโคปนาภีเขวิดุคสมุทัยอริยสัจจังยายังตันห้าปโนภวิกานันทิลาคัสหะกตตาตตระตัตถาภินันทิเนเสยทิทังกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอินทังโคปนาภีเขวิดุกานิโรธอริยสัจจัง โยตัสสยวตณหญายาสิสวิราคะนิโลโทจโกปตินิสสโคมุตติอนายโยเอตํโขปนภิกขเวโธคานิโลทคามิีปฏิปทาอริยสัจจัง a r, r o, o, y ang, sama, i y a t t h a n k o makkho seyatthi thang sammāditthi si s a m m ā s a ṅ k a a a m m ā v ā c ā s a m m ā g a a n t o s a m m ā j ī สัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสัมมาทิยินดังดุขังอริยสัจจันติเมธีภิกขเวยปุ่มเพอนันทสุเตสุธรรมเมสุจังกุ้งอุทปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโ้อปานิทังดุขังอริยสัจจังปริญญานติเมธีภิกขเวยปุ่มเพอนันทสุเตสุธรรมเมสุ จังคุงอุดทบปาทิยานังอุดทบปาทิปัญญาอุดทบปาทิวิจาอุดทบปาทิอาโลโกอุดทบปาอิตังโคปานิดังลูขังอริยสัจจังปริญญายันติเมผิกขเวปุ่มเพอนันโนสุเตสุธรรมีโสจังคุงอุดทบปาทิยานังอุดทบปาทิปัญญาอุดทบปาทิวิจาอุดทบปาทิอาโลโกอุดทบปาอิเอรังดูขสมุทายอริยสัจจันติเมผิกขเว ภูมิเพีอรานุสุเตสุธรรมะสุวจังคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารมโกอุทปาทิยังโ้ปนิตังลลกัสมุนเตโยอริยสัจจังปะหะอ้าตับพันติเมภิกขเวภูมิเพียรนุสุเตสุธรรมะสุจังคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารมโกอุทปาทิ TANGKO PANITANG DOKA SEMUNTAYO ARIYA SATCAN PEHINAN TIME PIKOWE BUMBE ANANU SUTE SUTAME ESU TANGKUNG UTAPATI YANANG UTAPATI PANDA UTAPATI WICHA UTAPATI ALOKO UTAPATI EDANG DOKANILOTO ARIYA SATCAN TIME PIKOWE BUMBE ตังคุงอุตตปาติยานังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจฉาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาอะทิตังโคปะนิดังทุกขะนิโลโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัปปันติเมวิคะเวภูมิเกอนันตุสุเตสุทัมเมอะสุตังคุงอุตตปาติยานังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจฉาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาอะทิตังโคปะนิตัง จากจิกตตันติเมผิกเวปุ่มเพอนันโสุเตสุธรรมเมสุจังคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิจาอุทปาทิอารมโกอุทปาอาธิเอตังโลกานิโลทะกามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมผิกเวปุ่มเพอนันโสุเตสุธรรมเมสุ จังคู่อุทตปาธิยานังอุทตปาธิปัญญาอุทตปาธิวิชาอุทตปาธิอารมโกอุทตปาธิตังโคปันนิทังโลกันนิโลคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกเวภูมิภะอนัมโนสุเตสุธรรมเมอสุจังคู่อุทตปาธิยานังอุทตปาธิปัญญาอุทตปาธิวิชาอุทตปาธิอารมโกอุทตปาธิ ตังโคปันน ah ิตังโลกันนิโลกธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวันติเมภิกเวยุบเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจังคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิจาอุทปาทิอารมโกอุทปาอธิเยยาวกิวันจมเมภิกเวยิมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติบาลิวัตถังหัวตาสการังยถาปุตังยานสนันนัง สุวิสุทังเอานี้เมวตาวะหังพิกาว์เวกเศรษฐกโลเกศมาระเกสปัมมะเกสันสัมมาณัปรหมณีิยปชาสัสสตเดวมนุษย์ายอันตารังสมาสมโพทิงกัพิสมุตโตปัจญญาสิงยาโตจักโหมพิฆเวเอกสุจตุสุริยาสัจเจสุเอวันติปาริตังโลวาส สักการณ์ยถาปุตังยานัสันนังสุวิสุทังอะหูเสีอาธังขเวสเทวะเกโรเกสมาระเกสุพระมเกสันสมาณภามนิยปชาสุสเดวะมนุสส์อายาอนุตารังสมมาสมโพธิงกบิสมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจปันนัมเมรัสนังอุปถัทธีอะปุปปาเมวิมุตติ อายามันติมาชาตินติทานิปุญญภวติอินทุมาวจักควาอันตมัตมัณณาปัญจวัคคียาภิกขุภควาโตภาสิตังอับินันทุงอิมมัสสัมินจปันโนยยการันสัมิผิญยมานีอายศสมมาโตกุลธัญญสสวิลชังวิตตมะรังธรรมะจักกุงอุทธปาทิ ยังกินจีสมุทรยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันตีปาวติเตจปะกวาธรรมะจักเกอุมาเดวะสัตตมันุสาวเอสรงเอตมปะกวะตาภารานสียังอิสิปตะเนมิกขทายอนุตัลังธรรมจักกังปะวติตังอัมบัตปะติปะติยังสมมเนนาวาปัมมเนนวาเดเวนวามาเรนาวาปัมมุนาวา เกณฑ์ชีวะโลกัสสมินเตตุมมานังเดวันังสัตตังสุตวาจตุมมาราศิกาเดวะสัตถมนุสสาวิสุงจตุมมาราศิกานังเดวานังสัตตังสุตวะตาวติงสาเดวะสัตถมนุสสาวิสุงตาวติงสานังเดวานังสัตตังสุตวะยามาเดวะสัตถมนุสสาวิสุงยามานังเดวานนังสัตตังสุตวะ สุนสิตาเดวะสัทตมนุสสะเวสุงดุสิตานังเดวานังสัตดังสุนโนวาอิมานนาตีเดวะสัทตมนุสสะเวสุงอิมานลาตินังเดวานังสัตดังสุนโนวาอารานิมิตตสตวัสตตวัตตีเดวะสัทตมนุสสะเวสุงอารานิมิตตวัสตตวัตตีนังเดวานังสัตดังสุนโนวา อมมักกายการีวาสัตมนุสวาสุงเอตัมปะกวาปตาภารานัสสิยังอิสิปันเนมิขเทออนุตารังธรรมะจักกังปวัตเตออัมปติวัตติยังสมณเนนวะพระมณ์เนนวะเดเวเนวะมาเรเนวะพระมุณนาวะเกนกิวะโลกัสสมินเตอินติหะเตนะขันเนนะเตนามุหเตนะ ยาวัปปามาโลกาสักตัวอภูชาตขาดเชยอายันจัตสัสสหัสสีโลกัธาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปเวเอตีอัมปมาโนจาวาโลพะโซโลเกปาตุระโฮสีอาทิกรรมวะเทวานังเดวานุพาวานังอัติโคปะกวาตานังอุทานีสี Te. E te a n ญ a สีวันต่โกคุณทันโย a n ญ a สีวันต่โกคุณทันโยเอเตไอทต่ที่ทังอายุสมมตโตกุณทันญัตสซะ a n ญ a กุณทันโยตวเววันนามังอะโหสีติจบ EP สาม